สวัสดีครับวันนี้ชาวนาวันหยุดนะครับ พาทุกท่านมาอยู่กับชาวนามืออาชีพครับพี่จ๋อครับสวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับ ผม เกษตรกรชาวนาวันหยุด อ่า นี่แปลงนาผมเองครับ ก็เป็นสมาชิกกลุ่มศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าว ของพี่ประยูนอยู่ ก็ทำอยู่ในกลุ่มพี่ประยูน ก็ได้ ความรู้แนวคิดมาจากพี่ประยูนเนี่ย พี่ประยูนเขาจะคอยแนะนำว่าทำอะไรยังไงบ้างอะนะเราก็ เอาตัวอย่างพี่เข้ามาใช้ ก็เนี่ยตั้งแต่นี่คือข้าวพันธุ์กขสามสิบเอ็ด ของกรมการข้าวเขาเนี่ย ดำเนี่ยข้าวผมเนี่ยดำตั้งแต่วันที่วันที่หนึ่งธันวา นี่ก็วันที่สี่ที่ห้าแล้ว ได้เดือน สี่ห้าวัน เนี่ยโตขนาดเนี้ย ข้าว ตั้งแต่ดำมาผมยังไม่เคยฉีดยาแม้แต่ครั้งเดียว มาลงแมลงหนอนอะไรลง ผมยังไม่เคยฉีดเลย เรา ก็มาทำนาใน แบบ สลับแห้งแกล้งข้าว อ่าครับ ก็เนี่ยผมปล่อย ให้มันแห้งไปเลย เพลี้ยแมลงก็จะไม่ค่อยมี สังเกตดูได้เลยแทบจะไม่มีเลยครับ ดูได้ ข้าวต้นเขียวใบตั้ง ไม่มีแมลงรบกวน
ได้ใส่ปุ๋ยไว้บ้างหรือยังครับ
ปุ๋ย ผมใช้ปุ๋ย ยูเรียผสมกับปุ๋ยอินทรีย์ นาสิบห้าไร่ใช้ปุ๋ยไป สามลูก แทบจะไม่น่าเชื่อ ยาก็ยังไม่เคยฉีดเลย เพลี้ยหนอนไม่ค่อยมี แทบจะไม่มีเลยนะครับ พูดได้ สังเกตดูต้นข้าวได้เลย ถ้าเพลี้ยหนอนมีนี่จะ สังเกตดูที่ใบได้ ประหยัดปุ๋ยประหยัดค่าแรงเยอะครับ แทบจะไม่เชื่อ เพราะว่าผมยังไม่เคยฉีดยาเลย ข้าวระดับนี้ ถ้า หน้าหนาวด้วยนะ โรคศัตรูแมลงอะไรจะเยอะ เราต้องใช้พวก ชีวภาพก็ไม่จะไม่ค่อยอยู่ด้วยนะส่วนมากจะเล่นเคมีกันเยอะ แถวๆข้างๆผมนี่ทั้งนั้นเลยครับเพลี้ยแมลงหนอนหนอนช่วงนี้รู้สึกจะเป็นหนอนกอเยอะหนอนกอหนอนม้วนใบสองอย่างเนี่ย
แต่ของเราไม่มี
ครับไม่มีก็ผมเนี่ยเปิดน้ำไม่แห้งตอนตอนแรกก็ทำท่าจะมีเหมือนกันแหละตอนข้าวเล็กๆอ่ะช่วงอายุสักได้ยี่สิบถึงยี่สิบห้าวันเนี่ย จะมีแต่ผมเปิดน้ำออกให้หมดเลย แล้วมันก็สลัดใบออก ก็จะแตกใบใหม่ขึ้นมาเขียว สวยงาม ภูมิใจเลยครับคราวนี้ข้าวผมอะ ถือว่าโอเคอะ
นะครับดูจากสายตานี่โหสุดยอดมากครับ
ใช่ครับ
งามเสมอทั้งแปลง
วัชพืชก็ไม่มี เก็บง่ายทำนาดำ
นะครับเดี๋ยว
วัชพืชวัดพวกวัชพืชพวกหญ้าพวกข้าวดงข้าวดีดตามร่องอ่ะไม่มีครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆนะครับ
อ่าครับ
มาดูยันพื้นนานะครับ
สังเกตดูได้เลยครับเริ่มจะแห้งๆ เดินง่ายครับ นี่ยังถือว่ายังไม่ค่อยแห้งมากครับเนี่ย
ไหนโชว์รองเท้าหน่อยครับ
โชว์รองเท้า โอ้โหจะน่าเกลียดไหมครับเนี่ย <laughs> เนี่ยครับกำลังหนึบหนึบ เริ่มหมาดๆแล้วครับ
อันนี้ยังปล่อยให้แห้งได้อีกนะครับ
ได้เยอะได้เยอะครับเนี่ย ปล่อยให้แห้งขาวได้เลยครับเดี๋ยวข้าวจะจะแตกกอเยอะกว่านี้
นะครับ
นี่เพิ่งจะได้เดือนนิดๆเองอะช่วงอายุข้าวแตกกอนี่จะอยู่ประมาณสัก สี่สิบถึงสี่สิบห้าวันขึ้นไปแล้วอ่าข้าวจะแตกกอดี
ครับผม
นี่เดี๋ยวก็จะฉีดยาสักหน่อยก็เอาพวก ไอ้น้ำส้มคนไม้พวกพริกแกงอะไรมาฉีดกันแมลงก่อน เราไม่ได้ใช้สารเคมีถือว่าไม่สิ้นเปลือง อ่า เดี๋ยวฉีดยาก็เดี๋ยวเอาน้ำใส่ก็จะหว่านปุ๋ยสักหน่อย
ครับผม ครับ ขอบคุณมากเลยครับ
ครับผมขอบคุณครับ